ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆ เตรียมหนังสือคัดภาษาอังกฤษ Big and BOw เล่มสีแดงเล่มนี้ไว้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมดินสอยางลบคนละ1แท่ง จากนั้นเด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 13 เลยนะคะ เด็กๆ ก็จะเจอตัวนี้เลย ตัวนี้เด็กๆ รู้ไหมคะว่าเป็นตัวอะไร ไหนใครตอบคุณครูโบได้ตัวอะไรคะ ตัว A หรือเปล่า หรือว่าตัวอะไรคะ ตัว J เด็กๆ พูดตามครูโบเลยนะคะ J วิธีเขียนตัว J นะคะ เราจะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เราจิ้มจากเส้นตรงนี้ โค้งลงมา แล้วเราจะขีดปิดหัวให้ตัว J ด้วยนะคะ ตามรอยประมันไม่มีเด็กๆ ลากไปหน่อยนะคะเอาอีกรอบนึงลากให้ตรงเส้นโค้ง เสร็จแล้วก็ปิดหัวให้ตรงนี้นะคะ วิธีเขียนตัว J ลากลงมา โค้ง แล้วก็ปิดหัวตรงนี้นะคะ นี่คือ J พิมพ์ละใหญ่ ส่วน J พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆลากตามรอยประลงมาเลย แล้วก็ใส่จุดตรงนี้นะคะดูตัว J พิมพ์เล็กอีกรอบนึงนะคะ ลากลงมาด้านล่าง แล้วก็ใส่จุดตรงนี้นะคะเด็กๆเขียนตามรอยประ อย่าลืมตัว J พิมพ์ใหญ่เด็กๆต้องปิดตรงนี้ด้วยนะคะ ต้องปิดทุกตัวเลย ส่วน J พิมพ์เล็กจะต้องใส่จุดนะคะ เพิ่มเติมไปนิดนึงนะคะ แล้วระบายสีภาพตรงนี้ให้สวยงามเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา
สวัสดีค่ะ